ว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าในช่วงวันที่ สามถึงแปด กรกฎาคมนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยแต่เริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ยังทำให้เกิดฝนตกได้ทั่วทุกภาคโดยพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันยังต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดตราดจันทบุรีระยองรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบริเวณจังหวัดหนองคายสกลนครนครพนมและบึงกาฬเนื่องจากอยู่ใกล้บริเวณที่ร่องมรสุมพาดผ่านไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่าวตังเกียขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้
ช่วงที่สามถึงวันที่แปดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอยู่ซึ่งไม่แรงนักฮะแต่อ่อนลงอย่างไรก็ตามก็ยังทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้ในบริเวณประเทศไทยเกือบทุกภาคแต่ว่าปริมาณฝนจะลดลงฝนตกหนักจะมียังคงมีได้บางแห่งโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีฝนตกหนักได้เกือบทุกจังหวัดภาคตะวันออกของประเทศไทยด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับร่องมรสุมคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันยังคงแรงอยู่นะครับซึ่งการเดินเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กในฝั่งอันดามันควรงดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับ
ขณะที่นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำหรือพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายได้ทันพร้อมกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำลอกท่อระบายน้ำและเดินหน้าแผน สิบสอง มาตรการรับมือฤดูฝนปีนี้อย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกับศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีได้ออกประกาศขอให้อาสาสมัครเครือข่ายกรมทรัพยากรธรณีและประชาชนทั่วไปเฝ้าระวังภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ในพื้นที่จังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังสตูลและสงขลาเนื่องจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจส่งผลให้เกิดแผ่นดินถล่มได้มาริชโยรายงาน